คือคือตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นหลายครั้งมากแล้วเราก็ผ่านมันมาหลายครั้งเหมือนกันซึ่งเราคิดว่าการที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าคสช.หรือว่ารัฐเนี่ยต้องการกำจัดคนที่เห็นต่างต้องการจำกัดความคิดจำกัดพฤติกรรมของคนที่เห็นต่างแล้วก็พอมันจำกัดไม่ได้ด้วยไม้อ่อนเนี่ยเขาก็เลยใช้ไม้แข็งเข้ามาเป็นกฎหมายเป็นการจับกุมเป็นการตั้งข้อหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราว่า คือมันเป็นมันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง อย่างกรณีที่ล่าสุดเนี่ยมีการจับแม่ของนักกิจกรรมขึ้นมาทั้งทั้งที่แม่ของเขาเนี่ยแค่โพสต์ไม่ใช่สิไม่ใช่โพสต์ Facebook ด้วยแต่ว่าเป็นแชทส่วนตัวใน Facebook อะค่ะแค่พูดคำว่าจ้าแล้วก็โดนตั้งข้อหาหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ทั้งแอดมินอีกแปดคนก็เหมือนกันเป็นการอุ้มจากบ้านซึ่งมันทำให้แสดงเห็นว่าคือยิ่งคือตอนแรกมันมันไม่เป็นขนาดนี้ค่ะพอยิ่งอยู่นานไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือน รัฐก็ยิ่งได้ใจแล้วก็พยายามทำอะไรที่ที่คนอาจจะคิดว่ามันโอเคมันอยู่มาแล้วมันปกติและอะไรอย่างเงี้ย ทำให้มันเป็นเรื่องแบบปกติมากขึ้นจริงๆมันไม่ปกติเลยถ้าเรามองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คือหนึ่งเนี่ยใจเราเนี่ยอยากให้คือตอนแรกเนี่ยเราอยากให้ไม่อยู่ต่อเราอยากให้ไปได้แล้วแล้วก็มีรัฐบาลจากการเลือกตั้งมา แต่ถ้าอยู่ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยแบบรู้สึกถึงความ เลวร้ายอ่ะความความย่ำแย่เนี่ย ก็อยู่ต่อก็ได้ค่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนออกมาต่อต้านคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณอยู่ไปอย่างเงี้ยห้าปีสิบปียี่สิบปีเนี่ยคนทั้งประเทศออกมาแน่นอน